ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทางทหารเรือนะครับจะพาเราไปชมอ่าวสัตหีบกันนะครับ จุดต่างๆ รอบๆอ่าวนะว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวจะผ่านทั้งตัวอำเภอนะครับ แล้วก็ผ่านที่สำคัญนะฮะรอบอ่าวนะฮะสวยๆด้วยนะครับแล้วมองเห็นเรือจากกรีนนฤเบศด้วยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในเรือติดแอร์สบายเลยครับ
ครับอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะครับ เพราะว่าหน้าตาแบบนี้แหละเขาเรียกว่าคนน้ำเค็มก็จะดำๆสบายๆนะครับ เรือลำนี้จุได้มากกว่า 100 นะครับ หรือมากกว่า นะจะพาทุกท่านนะครับ พาผู้บังคับบัญชาทุกท่านเนี่ยเที่ยวชม อ่าวสัตหีบ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็คือสัตหีบแดนเสน่ห์ล้ำชายหาดงดงามตามแบบทะเลไทยไหว้พระวัดหลวงพ่ออีสวัสดีมีชัยกรมหลวงชุมพรยิ่งใหญ่สุขใจแดนทหารเรือ สัตตะแปลว่าเจ็ดหีบแปลว่าที่กำบัง เพราะนั้นสัตหีบแปลว่าที่กำบังเจ็ดที่ก็คือมีเกาะที่เราเห็นเนี่ยนะครับนั่นก็ ไม่เกี่ยวกับเรือยอชต์นะครับพี่อย่าเข้าไปทางเรือยอชต์มากนะ เราจะขออนุญาตเดินทาง นะฮะเราจะผ่านมาทางนี้แนวยาวชายหาดนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของต้นตาลต้นที่1นะครับ นับมาได้เลยจะเป็น 2 กิโลเมตรนะครับ หาดดงตาลของเรายาวไปถึงหาดเทียนทะเลที่เรารับประทานข้าวกัน ที่ชื่อเทียนทะเลเพราะว่ามีต้นเทียนทะเลอยู่ที่นั่น นะครับ เป็นใบไม้คล้ายๆใบสนอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเลยก็ตั้งชื่อชายหาดเทียนทะเลแต่ว่าเล่นน้ำไม่ได้มีแต่หินทั้งนั้นเลย นะที่จะเล่นน้ำได้ในส่วนที่เป็นหาดสวยงามนะครับนั่นก็คือหาดดงตาลที่เราเห็นตั้งแต่หาดเทียนทะเลตียาวมา 2 กิโลเมตรผ่าน กองเรือยุทธการนะครับกองเรือยุทธการเนี่ย ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการท่านก็คือพลเรือเอกพิจารณ์ธีระเนตรนะครับ มีตำแหน่งเป็นพลเรือเอกในนั้นก็จะมี ทัพเรือภาคที่1นะครับเป็นตำแหน่งพลเรือโทแล้วก็ตียาวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของพวกส่วนราชการต่างๆที่มาอยู่ตามถนนชายทะเลของเราไม่ว่าจะเป็นอำเภอที่ดิน นะครับหรือว่าจะเป็นส่วนสถานที่สำคัญต่างๆจะอยู่เลาะชายนี้หมดเลยส่วนหนึ่งก็จะมีวัดครับวัดนี้มีชื่อว่าวัดสัตหีบชาวบ้านไม่ค่อยเรียกวัดสัตหีบหรอกชุย ชาวบ้านจะเรียกวัดหลวงพ่ออีเพราะอะไรครับเพราะหลวงพ่ออีเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ในสมัยรัชกาลที่4ครับ หลวงพ่ออีเนี่ยเป็นอาจารย์ของเสด็จเตี่ยด้วยนะครับ เป็นอาจารย์ของปู่กันสุขรุ่งเจ้าของหาดเตยงามด้วย หลวงพ่ออีมีวัตถุมงคลที่หลายๆท่านรู้จักกันดีนั่นก็คือ ปลัดขิก ทำด้วยไม้กระปังหา ชุมชนชาวทะเลที่สัตหีบเนี่ยมีมามากกว่า100 ปี นะครับเรือเราวิ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านบอกว่า วิ่งเร็วดีนะจริงแล้วไม่เร็วนะครับวิ่งไปเรื่อยๆตามสไตล์ของเรือ อย่างนี้เขาเรียกว่าทะเลเรียบมีคลื่นเล็กน้อย ถ้าเราเห็นยอดคลื่นแบบนี้นะครับปกตินะแต่ถ้าเกิดว่ามีเป็น ฝอยของฟองขึ้นมาที่เหนือคลื่นออกไปอีกประมาณ15 ไมล์ทะเลพี่ลำบากแล้ว เพราะว่าตรงนี้เนี่ยขนาดมีเขื่อนกั้นหมดทั้งสองข้างนะครับคลื่นยังเป็นแบบที่อยู่ตามด้าน ริมเขื่อนเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นพวกประเภทเรือจรวดเรือปืนทั้งหลายที่เห็นสีขาวๆเนี่ยไม่ใช่ไข่เค็มนะครับเป็นเรดาร์ครับ ศักยภาพของเรือเล็กๆพวกนี้ส่วนมากก็จะติดพวกจรวด เอเวียนเอ็กซ์ซี่นะครับหลากหลายกันไป
ก็ระหว่างนั่งเรือไปนะครับ เราก็ไปชมจุดต่างๆของรอบอ่าวสัตหีบนะครับ อย่างเกาะที่เห็นเนี่ยเขาบอกว่านักเรียนในเรือทุกคนนะครับที่ เรียนในเรือนะครับ จะต้องมาผ่านหลักสูตรตรงนี้นะครับคือต้องว่ายน้ำรอบเกาะเนี่ยฮะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีหลักสูตรมนุษย์กบ หลักสูตร ต่างๆที่ ในเรือเขาเรียนกันนะ ผมว่าโอ้โหทหารเขาเล่าได้แบบ ต้องให้เขาเล่าเองนะ ผมเล่าแทนเขาก็ไม่สนุกเท่าเขานะ แต่โอ้โหดูรู้สึก โหดเหมือนกันนะ แล้วก็พอนั่งเรือมาสักพักนะครับ เราผ่านจุดที่เป็น ท่าเรือของเรือจักรีนฤเบศรด้วยนะครับเนี่ยเราจะเห็นเรือจักรีนฤเบศรอยู่ไกลๆนะครับ จะเห็นหมายเลข 911 อยู่นะฮะ นั่นคือเรือจักรีนฤเบศรนะครับ ก็เป็น trip ที่ทหารเรือเขาให้มาดูแบบ ภาพรวมก่อนนะว่าอ่าวสัตหีบเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง มีอะไรบ้างนะครับ ในเขตทหารเรือแบบนี้นะฮะ สนุกดีครับ